พี่เกดครับ ผมอยากเริ่มต้นสวดจักรพรรดิแล้ว แต่ปัญหาคือผมจำบทสวดไม่ได้ จะทำยังไงดีครับอ่ะสูดหายใจลึกๆนะคะ บทสวดจักรพรรดิเนี่ยจริงๆแล้ว keyword เนี่ยไม่ได้ใช้ความจำนะคะ แต่ว่าใช้ใจ และคราวนี้การเกิดคำถามเนี่ยขึ้นมา เรารู้สึกว่าการสวดมนต์จำเป็นจะต้องท่องเปล่าเปล่าเปล่าออกมาตามบทนั้นให้ได้ แต่หลวงตาเคยบอกอยู่เสมอว่านะคะ สวดไม่ได้พูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร บางบทเราสวดไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ให้ใช้ใจดังนั้นเนี่ยบทสวดไม่ต้องท่องจำไม่ต้องท่องเปล่าเปล่าเปล่าแต่ให้ใช้ใจ ดังนั้นเทคนิคในช่วงใหม่ๆที่ตัวพี่เกดนะคะ เริ่มสวดแล้วก็ยังจำบทสวดไม่ได้แต่รู้สึกดีกับการสวดมนต์ในครั้งนี้ การสวดมนต์ให้ได้ดีนะคะ ใช้ใจสวด ดังนั้นการใช้ใจสวดของพี่เกดทำยังไงคะ ปล่อยใจแล้วก็ให้หูเนี่ยค่ะฟังแล้วก็ให้บทสวดนั้นน่ะมันไหลเข้ามาในใจเหมือนกับอะไรหลวงตาพูดอยู่คำนึงอยู่บ่อยๆนะคะ สวดมนต์มันก็เหมือนร้องเพลงนั่นแหละอ่ะเอาเป็นว่าเวลาเราฟังบทเพลง เพลงเพลงนี้เราชอบเราถูกใจแต่ว่าเรารู้สึกดีที่ได้ฟังเพลงนี้เราถูกใจ แต่เรายังร้องไม่ค่อยได้เราทำยังไงคะ เปิดซ้ำๆเปิดมันอยู่นั่นนะคะ เปิดจนกระทั่งแบบเริ่มฮัมท่อนฮุกได้นะคะ บางทีเราก็จะฮัมได้พุทธธรรมสังฆปูเชมิ บางทีอะรอบที่เจ็ดที่แปดเพิ่งได้แค่นี้ แต่พอฟังไปเรื่อยๆ ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ ให้ใช้ใจกับหูค่ะ เอาหูไปฟังนะคะ แล้วก็ไหลใจไปกับบทสวดกับเสียงสวดของชาวบ้านเลยค่ะ การสวดไม่จำเป็นต้องนั่งแบบว่านะโมพุทธายะปากขยับเองนะคะ สวดมนต์ด้วยใจก่อนก็ได้นะคะ ก็คือใช้หูของเราฟังแล้วใช้ใจเนี่ยค่ะ ไหลไปตามคลื่นเหมือนเราฟังเมโลดี้ของการสวดในครั้งนี้แล้วทำให้แบบในครั้งนั้นที่เราใช้ใจเนี่ยค่ะ ไหลตามบทสวดก็คือการใช้ใจสวดนั่นเอง เมื่อไหร่ที่ใจไหลตามบทสวดนั่นคือการใช้ใจสวดเลยนะคะ มันก็ยังดีกว่าตัวพี่เกดในยุคแรกๆที่ใช้ปากสวดเปล่าเปล่าแต่บทสวดไม่เจาะเข้าที่ใจ คราวนี้โชคดีของคุณน้องเลยนะคะ จะได้เริ่มสวดด้วยใจตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าจำบทสวดไม่ได้ดังนั้นเปิดคลิปขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ฟังนะคะ แล้วก็นะโมพุทธายะก็คือให้มันเข้าที่หูแล้วก็ให้ใจเนี่ยไหลตามนะคะในท่วงทำนองของการสวดครั้งนั้นไปแล้วแบบสวดเพราะยังเลยโอ้เทปนี้มีแม่ชีเยอะกว่าพระอีกโอ้เทปนี้เป็นเสียงพระอะไรยังไงก็ได้ค่ะ ให้วนเวียนอยู่กับตรงนี้ค่ะจำได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรบทเพลงต่างๆเนี่ยเวลาเราฟังซ้ำๆซ้ำๆฟังไปเรื่อยๆอยู่ๆเราร้องได้เฉยเลยเช็คเช่นเดียวกันค่ะครั้งแรกที่เกดพี่เกดได้ยินบทสวดนี้นะคะนะโมพุทธยะคืองานหล่อพระที่วัดป่านะคะคือพี่เกดไปเนี่ยตอนแรกเนี่ยโอ้โหสิบจบแรกยี่สิบจบแรกยังท่องไม่ได้แต่พอเริ่มหลังๆเนี่ยอยู่ๆปากมันขยับได้เองคือเราฟังจนสมองมันชินใช่ไหมคะคราวนี้ปากขยับเองได้เลยสำหรับการคนที่ยังจำไม่ได้นะคะพี่เกดว่าให้ใช้ในเรื่องของการฟังนะคะแล้วก็นึกไปตามคำนี้โอ้ แล้วก็ค่อยๆท่องไปตามนั้นก็ได้ค่ะ ท่องได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญเท่ามีใจไหลเข้าสู่คลื่นบทสวดหรือเปล่า อันนี้ต้องขอโมทนาแล้วก็แสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ ได้เริ่มต้นจากการใช้ใจไหลไปตามคลื่นบทสวด หลายๆคนเนี่ย เริ่มต้นจากการแหกปากท่องให้ถูกใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือเริ่มต้นใช้ใจไหลเลย แต่สำหรับใครก็ตามที่แบบว่าโอ้ขยันท่องท่องได้เลยค่ะ เพราะสายตานะคะกับมือเนี่ยกายกรรมกับวจีกรรมของเราก็วนเวียนอยู่กับบทสวดเหมือนกันนะคะ มันแค่ reverse ในเรื่องของการที่จะแบบเอาใจเข้าไปก่อน แล้วค่อยให้ปากเนี่ยเข้าเข้าในคลื่นของบทสวด หรือบางคนเนี่ยใช้ปากก่อน แล้วค่อยๆปรับใจจูนให้เข้าคลื่นบทสวดแบบไหนก็ได้เหมือนกันหมดเลยแต่จุดใหญ่ใจความนะคะ คือให้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราเนี่ยพยายามวนเวียนอยู่ในคลื่นบทสวดให้ได้ คำว่าวนเวียนอยู่ในคลื่นบทสวดแปลว่าอะไร บทสวดทุกบทจะให้พลังงานที่เย็นเบาสบาย สวดแล้วรู้สึกดี รู้สึกสบาย รู้สึกเบาๆ รู้สึกเย็นๆ ได้เมื่อไหร่อันนั้นล่ะค่ะ สัมผัสคลื่นบทสวดแล้วก็เป็นคนที่สวดมนต์มาได้ถูกทางอย่างแน่นอน ขั้นตอนไม่จำเป็นต้องถูกต้องหลวงตาไม่เคยให้ยึดติดกับรูปแบบนะคะ เน้นในเรื่องของการลงมือทำแล้วปรับจูนใจให้เข้าสู่โหมดที่เบาเพลินสบายให้ได้อันนี้ค่ะ คือกุญแจสำคัญของการสวดจักรพรรดิเลยก็มาฝึกใจให้ติดคลื่นบุญไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ